Kondo-san.
ราชินีหิมะขังมิยาและเกอร์ด้าไว้ในปราสาท สาวๆ พยายามให้เธอดื่มน้ำยาแห่งความดี
ฉันน่ะได้ยินทุกอย่าง พวกเธอวางแผนให้ฉันดื่มน้ำยาแห่งความดีและเอาพลังฉันไปใช่หรือไม่
แล้วใครที่หลับอยู่ในก้อนน้ำแข็งล่ะ
ร่างจำลองของฉันไงยายเด็กโง่ ราชินีตัวจริงยืนอยู่ตรงหน้าเธอนี่ไงล่ะ หนีเธอ เร็วเข้า ฮะ <laughs> เธอคิดว่าจะหนีจากฉันไปได้งั้นเหรอ <laughs> เร็วเข้าเกอร์ด้าวิ่งเร็วขึ้นอีก พลังของฉันจะทำลายเธอ
เสาจะถล่มลงมาแล้ว
ระวังนะ
โอ้ไม่ เราไม่มีทางหนีไปได้แน่
เร็วเข้าทางนี้
เมื่อสาวๆ พยายามหาทางออก ราชินีโซฟียืนหัวเราะหลังพวกเธอ
หืม <laughs> ยายเด็กโง่เอ้ย มันมีทางออกวิ่งเร็วเข้า ดูพลังของฉันสิ โอ้ไม่จะปิดแล้วเร็วเข้าวิ่งเกิดด้า <laughs>
ไม่ เราจะทำยังไงกันดี
มีย่าพยายามคิดหาทางอื่น และเธอก็เห็นว่ามีบันไดลงข้างล่าง
ตามฉันมา
ว้ามันหนาวเย็นจัง น่ากลัวด้วย
เราจะหลบกันตรงนี้
ฉันกลัวจังมีย่า ถ้าเธอหาเราเจอล่ะ
ไม่ต้องห่วงเราต้องออกไปได้นะ
ยังไงล่ะ เราต้องหาทางหนีไปนะ
จากที่ซ่อนของพวกเธอ สาวๆ คิดหาวิธีหนี แต่แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้น
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ถังพวกนี้
นั่นโซฟี จับได้แล้ว
มีย่าทำอะไรหน่อย
ออกไปให้พ้นนะ เธอต้องหาคาถาที่แกร่งกว่านี้ญาติที่รักจ๋า <laughs> เธอไม่ใช่ปีศาจปล่อยเราไปนะโซฟี ฉันไม่ใช่โซฟีฉันคือราชินีหิมะ
เธอจะทำอะไรเรา
แม่มดสูงสุดจะเป็นคนตัดสินเอง
แม่มดเธอจะส่งเราให้แม่มดอย่างนั้นเหรอ
ทำแบบนั้นไม่ได้นะยายแม่มดนั่นเกลียดเรา
ทำไมคาถาของเธอไม่ได้ผล
คาถาของเธอมีพลังมากกว่าแต่อย่าเพิ่งหมดหวังเกิดด้า
ในขณะที่สาวๆ พยายามหาทางหนีไป โซฟีก็คุยกับแม่มดผ่านลูกแก้วของเธอ
แม่มดสูงสุดฉันมีของขวัญที่จะทำให้ท่านมีความสุข อย่างนั้นเหรอราชินีหิมะมันคือของขวัญแบบไหนกันล่ะ ดูด้วยตาท่านสิ <laughs> ในที่สุดพวกเธอก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำคงไม่มีของขวัญที่ดีกว่านี้อีกแล้วล่ะแม่แม่มดสูงสุดฉันอยากเชิญท่านมาที่ปราสาทเพื่อฉลองกันน่ะอู้ฉันจะไปทันที
สถานการณ์ในห้องขังแทบจะไม่มีหวังแล้ว เกอร์ด้าและมีย่าคิดแผนการหนีไม่ออกเลย ไม่ว่ามีย่าจะพยายามแค่ไหน เธอก็ทำลายคาถาไม่ได้
เราต้องออกไปจากกรงนี้
ยังไงล่ะ
บางทีเธอน่าจะปลดปล่อยพลังได้
ขอโทษนะฉันพยายามแล้วแหละแต่ฉันไม่แข็งแรงพอบางทีเราอาจใช้มันได้
หืม หืมตะปูงั้นเหรอ
ใช่ถ้าเราหยิบมันได้ฉันจะลองปลดล็อกด้วยตะปูดู ตอนนี้ใช้เวทมนต์ได้แล้วล่ะ
สำเร็จแล้วมันได้ผล เชื่อ
โอ้ไม่
โอ้มีย่าฉันทำอะไรเนี่ยขอโทษด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วง
โซฟีและแม่มดต้องร่วมการฉลอง
นี่คือช่วงเวลาที่ท่านรอคอยหลังจากฉลองชัยชนะของเราท่านจะเป็นคนที่ลงโทษพวกเธอแม่มด ฉันภูมิใจมากผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ จะลงโทษเธอยังไงดีล่ะ อืมอาจจะสาปให้เป็นแมลงดีไหมนะ
ไม่นะแม่มดจะสาปเราให้เป็นแมลง
โซฟียกแก้วให้กับแม่มด
มาฉลองชัยชนะด้วยน้ำยาแห่งความชั่วร้ายกันเถอะ แด่พลังแห่งความชั่วร้าย
ในทันใดนั้นเกอร์ด้าก็จำสิ่งที่เธอลืมไปได้
น้ำยาแห่งความดี
ใช่เรายังมีน้ำยาแห่งความดีมันช่วยได้เกอร์ด้าคิดได้ดีมาก ฉันทำลายคาถาไม่ได้ แต่ว่าฉันยังมีเซอร์ไพรส์อยู่นะฉันหยุดเวลาได้
เธอเทน้ำยาแห่งความดีลงในแก้วของแม่มดได้ด้วยเหรอเธอเก่งจังมิย่า
ใช่ทีนี้ก็ดื่มกันได้แล้ว
โอ้เกิดอะไรขึ้นกับฉันโอ้นี่มันอะไร
เกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะฉันอยู่ไหน
เมื่อแม่มดดื่มน้ำยาแห่งความดีเธอก็หายไปพร้อมกับความชั่วร้ายในตัวเธอ
และเมื่อเธอหายไปคาถาก็หายไปด้วย
ใช่แล้วในที่สุดเราก็ได้โซฟีคืนมา
ฮูเร่ ฉันกลับมาแล้วมิย่าเกอด้าไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงอ่ะฉันขอโทษนะแต่ฉันคิดว่าจะต้องเป็นราชินีชั่วร้ายตลอดไปแล้วแต่เธอช่วยฉันฉันรักพวกเธอมากเลย
โซฟีเรากลัวมากเลยมีแวบหนึ่งฉันคิดว่าเราจะเป็นแมลง
<laughs>